อ้าวทำไมป้าหงายท้องงั้นล่ะ
นะคะท่านต้องรอเวลา แก้หว่องเสี่ยงหว่องมัธยมที่อายุยังไม่ถึงนี่แหละค่ะเป็นอบรมหนึ่งวันถ้าเราจัดอบรม
เกิดว่าไปรับบริจาคตามโรงเรียนต่างๆนะครับ
กาญจนบุรีเพราะจังหวัดอื่นๆไปมา
สามารถนำมาถ่ายทอดได้โอกาสนี้เรียนเชิญ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมือดังๆอีกครั้งนะครับ
กาญจนบุรี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง เสริมสุขภาพชีวิต คุณความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ
อำเภอ กิ่งกาชาดกาเกิดจากความร่วมแรงร่วมเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ได้ทุกท่าน ที่ได้ทำให้ อย่างจริงใจ สูงสุดแก่มวลสมาชิกเหล่ากาชาดครับ สมเด็จพระเทพรัตนราช
ที่ที่จะทำภารกิจอื่นๆที่
สำหรับเขตพื้นที่การศึกษาประถมเป็นผู้นำเด็กมาพัฒนา สามเด็กชายปฏิพัฒน์วงศ์สังทัศยานเป็นผู้นำมา